Still fight, and I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวแคคตัส kukukiki กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอพืชอวบน้ำชนิดหนึ่งครับที่อยู่ใกล้เคียงกับตระกูลแคคตัสครับสำหรับพืชนี้จะเป็นหน้าตาชนิดหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูกัน และนี่ก็คือหน้าตาของฮาโวเทียครับจัดเป็นไม้อวบน้ำตระกูลใกล้เคียงกับกระบองเพชรเลยครับ มีปลูกกันทั่วไปในแถบทวีปเอเชีย ยุโรปและอเมริกาครับผม ซึ่งในประเทศไทยเองก็นำเข้ามาปลูกและขยายพันธุ์กันมากขึ้นครับ ฮาโวเทียนะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าฮาวอเทียครับผมฮาโวเทียนะครับเป็นไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งมีลักษณะหน้าใบเหมือนถูกตัดครับทำให้หน้าใบใสครับแสงสามารถส่องเข้าไปด้านในได้ครับผมฮาโวเทียนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์ครับบางพันธุ์ก็ไม่ได้ถูกตัดครับเช่นจำพวกม้าลายหรือฮาโวเทียที่มีลักษณะคล้ายหยดน้ำครับผมส่วนฮาโวเทียครับสามารถแบ่งสายพันธุ์ที่ปลูกนิยมมากกันได้แก่ฮาโวเทียคูเปอรีนครับหรือหยดน้ำครับลักษณะใบสั้นกลมนะครับเรียงตัวชิดซ้อนกันคล้ายกับกุหลาบครับสีใสส่องเป็นประกายครับคล้ายกับหยดน้ำมีหลายสีครับเช่นสีเขียวและสีดำครับผมส่วนที่สองครับหรืออย่างที่สองก็คือฮาโวเทียทางกาต้านครับมักเรียกกันว่าม้าตัดนะครับด้วยลักษณะหน้าใบเรียวคล้ายกับถูกเหมือนกับถูกตัดครับผมสามครับฮาโวเทียพูมิล่านครับทั่วไปเรียกว่าม้าโดนัทหรือม้าลายม้าสาคูนะครับมีลักษณะเด่นด้วยลายสีขาวตัดบนเส้นใบสีเขียวเข้มครับทั้งนี้นะครับม้าลายแต่ละต้นครับมักมีลักษณะเด่นแตกต่างกันออกไปครับผมส่วนทางด้านการเลี้ยงดูฮาโวเทียนะครับฮาโวเทียนะครับเป็นพืชอวบน้ำที่ชอบอากาศที่มีการถ่ายเทนะครับแสงแดดรำไรเติบโตได้ดีในเครื่องที่เครื่องปลูกที่โปร่งครับและระบายน้ำได้ดีนะครับสองนะเครื่องปลูกนะครับตามความคิดเห็นของผมนะครับผมแนะนำว่าควรเป็นพวกขุยมะพร้าวแกลบดินแกลบเผาหินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์ครับแล้วก็หินภูเขาไฟนะควรผ่านการฆ่าเชื้อด้วยวิธีหนึ่งก่อนครับเพื่อกำจัดวัชพืชต่างๆที่อาจติดมากับเครื่องดินปลูกนะครับส่วนทางด้านเรื่องดินครับดินครับเราสามารถผสมได้ตามสูตรต่างๆที่เรามีความรู้เลยครับไม่ว่าจะเป็นดินผสมกับทรายหินเพอร์ไลท์พีชมอสนะครับแล้วก็ใส่พวกปุ๋ยออสโมโคสเข้าไปหรือสตาร์เกิลจีเพื่อฆ่าพวกเพลี้ยศัตรูวัชพืชนะครับสามนะครับควรเลือกใช้กระถางปลูกที่เป็นดินเผามากกว่าพวกพลาสติกนะครับเพราะกระถางดินเผานั้นมีความเย็นนะครับและแห้งเร็วครับทำให้รากดกและทำให้มีขนาดใหญ่ครับผมเนื่องจากฮาโวเทียนะมีหลากหลายชนิดสายพันธุ์ค่อนข้างใหญ่ครับส่วนทางด้านการขยายพันธุ์นะครับก็มีการเพาะเมล็ดครับทำให้ได้เกิดสายพันธุ์ใหม่ๆครับแต่ค่อนข้างช้ากว่านะครับจะได้ผลผลิตครับผม สองครับ การแยกหน่อครับ เพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วครับ แต่ลูกที่จะได้เจอเหมือนกับต้นแม่นั้นหายากมากครับ สามครับ การชำใบและการชำรากครับผม ก็สำหรับ ฮาโวเทียที่ผมจะแนะนำในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม แล้วเจอกันครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ช่อง Cactus kukukiki ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย